นะ ป๋าคิดยังไงกับหลวงพ่อพัดรุ่นใหม่ฮะ โอ้นะฮะคือคือคือผมไม่ได้คิดยังไงแล้วเขาเป็นข่าวกันอยู่ใช่ไหมนะเขาเป็นข่าวกันอยู่อ่ะจริงๆนะเหรียญในลักษณะแบบนี้นะเมื่อก่อนก็มีนะนะก็มีการสร้างอยู่เหมือนกันนะเหรียญอย่างนะที่มีสมัยเมื่อก่อนก็มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม นะมีแต่ปัจจุบันเนี่ยนะมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่คนเนี่ยนะพยายามนะพยายามจะจะใส่แต่อะไรบางอย่างมันดูแล้วมันมันอาจจะขัดแย้งหน่อยแต่ว่ามันก็อยู่กับท่านน่ะ นะอยู่กับคนเช่าอ่ะถ้าคนเช่าชื่นชอบก็ว่ากันไปอ่ะนะครับมันอยู่กับคนเช่านั้นใครจะคิดงานอะไรยังไงก็ได้เดี๋ยวนี้ นะคุณจะคิดงานอะไรยังไงก็ได้นะเพราะว่าในปัจจุบันเขาก็มีมีการใส่อะไรไปในเหรียญค่อนข้างเยอะนะ นะก็มีแต่ว่าอะไรบางอย่างมันดูแล้วเหมาะหรือไม่อย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับ นะขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเขาคิดนะ นะมุมมองของเขานะถ้าผมถ้าบอกเนี่ยมันเป็นความรักความชอบของเขาอะนะเขามีเขามีธุรกิจทางด้านรถยนต์ใช่ไหมนะมันเป็นความรักความชอบของเขาอะแล้วเขาก็นะเขาก็อยากจะอยากจะสร้างผลงานอย่างนี้ออกมาเนี่ย นะก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะ ว่าว่าท่านจะนะผมก็คิดว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรไม่ดีอะนะนะถ้าคิดในมุมบวกนะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ดีหรอกนะเขาคิดอะไรก็ก็คิดคิดนะ คิดในแนวแนวดีอะนะก็คือเขามีธุรกิจอย่างนั้นนะนะนะใครมีธุรกิจอะไรก็อยากจะทำนะอยากจะมีความเป็นมงคลในธุรกิจของตัวเองอะนะนะถ้าเป็นความความรู้สึกนะผมผมไม่ได้เข้าใครออกใครอะนะเอาเป็นว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่เจตนาแล้วกันนะอยู่ที่เจตนานะครับแล้วก็อยู่ที่ท่านนั่นแหละเราเราท่านท่านนั่นแหละว่าถ้าท่านชอบ นะท่านก็จองไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะมันไม่มีมันไม่ไม่เป็นปัญหาหรอกนะถ้าเกิดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันเป็นสองทางอะนะทุกอย่างมันมีกระแสสองทางทั้งนั้นแหละทางบวกและก็ทางลบนะมันมีทั้งสองทางแต่วงการพระเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟนะค่อนข้างมีปัญหาหน่อยถ้าเกิดว่านะอะไรออกมาแปลกๆนะผมถึงบอกนะขนาดของไม่แปลกวงการพระเนี่ยไม่แปลกตกมาถึงปัจจุบันเขายังด่าเลยนะ นะไอ้ที่ไม่แปลกเนี่ยในโบราณเนี่ยปัจจุบันพอเอามาทำเนี่ยเขายังด่าเลย นะอย่างอาบน้ำมนต์เนี่ยท่านว่าแปลกไหมล่ะ นะพระเกจิอาบน้ำมนต์แปลกไหมล่ะก็ไม่ได้แปลกนะแต่พอตกถึงปัจจุบันเขาก็ด่ากันเห็นไหมล่ะนะพอเกจิอาบน้ำมนต์หน่อยก็ด่า นะมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกในปัจจุบันก็เหมือนกันนะนั้นผมมองเป็นเรื่องปกตินะ นะผมมองเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าไปถามเนี่ยนะ นะไปถามหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดท่านเมตตาหมดแหละ นะท่านเมตตาหมดแหละนะใครอยากทำอะไรเนี่ยนะอยากทำอะไรทำเนี่ย ก็ดูอ่ะเอาขนาดว่าเอาพระของท่านเนี่ยนะไปแขวนนะไปแขวนคอสุนัขแล้วก็แล้วก็ถ่ายรูปลงโพสต์ลงโอ้คนก็มาต่อว่าต่อขานกันเยอะเลย นะเยอะเลยถึงความเหมาะสมไม่เหมาะสมจนเรื่องไปถึงหลวงพ่อพัฒน์น่ะ หลวงพ่อพัฒน์ท่านต้องออกมาพูดอ่ะบอกว่า โอ้ยนะหมามันก็รักชีวิตคนเลี้ยงหมาเขาก็รักชีวิตนะพระของพระของฉันจะไปแฝนที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไร นะจะแฝนคอคนแฝนคอสุนัขมันไม่ไม่มีปัญหาหรอกนะท่านก็ออกมาพูดนะลองไปฟังเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์นะนะนะผมบอกว่าหลวงพ่อพัฒน์ท่านเมตตา นะจะเอาจะเอารูปแบบรถจะไปไว้ในหลังเหรียญผมว่าท่านก็เมตตานะ นะท่านก็ไม่ได้ไปต่อว่าต่อขานอะไรนะครับถ้าเจตนาเขาจะดีไม่มีเจตนาคิดร้ายอะไรนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติ นะก็ในในเหรียญเราก็ใส่อะไรกันเยอะแยะไปหมดแล้วนี่นะมันก็มีอะไรที่ใส่ไปในเหรียญนะครับนะเราก็เห็นนี่นะครับว่าในเหรียญมันก็มีนะก็มีไอ้นู่นไอ้นี่ใส่เข้าไปเดี๋ยวนี้นะฮะ นั้นผมบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้อย่าไปอย่าไปอะไรถ้าท่านไม่ชอบนะถ้าท่านไม่ชอบ นะท่านก็ไม่ต้องเช่า นะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเดี๋ยวก็นะเดี๋ยวก็ผ่านไปเองนะครับนะถ้าท่านไม่ชอบนะนั้นผมบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้ นะมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะต้องมองเจตนาของเขาอ่ะเขามีอาชีพทางเนี้ยนะเท่าที่ผมดูผมยังไม่ได้อ่านนะยังไม่ได้ดูรายละเอียดหรอกนะว่าเจ้าของเขาเนี่ยคนสร้างเนี่ยเขา นะเขามีอาชีพอะไรบ้างแต่ที่รู้ๆเนี่ยเขาชอบเพราะว่ารู้สึกจะเป็นรถมือสองหรืออะไรเนี่ยนะนะถ้าจำไม่ผิดนะนั้นผมบอกว่าต้องดูที่นะดูที่เจตนานะดูที่เจตนานะครับอย่าอย่าไปอะไรกันมากมายเลยนะครับนะอ่านะท่านอยากจะได้ให้ผมพูดถึงผมก็พูดถึงนะเอาลักษณะแค่นี้นะครับนะเพราะว่าวงการพระเราเนี่ยนะเราจะมองถึงถึงว่าบางทีเนี่ยก็ต่อว่าต่อขานกันนะด่ากันแบบสาเสียเทเสียนะนะผมเห็นวงการอื่นเขาทำอะไรกันโอ้โหเขาทำอะไรกันแปลกๆอะไรเยอะแยะไปหมดนะท่านไปดูดิ นะอะไรแปลกๆเยอะแยะไปหมดเลย นะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เป็นประเด็นอะไรกันมากมายนะแต่ว่าพอมาถึงวงการพระบางทีมันก็เป็นประเด็นนะ นะเป็นประเด็นแล้วอีกอย่างเนี่ยนะ ลูกศิษย์บางทีนะลูกศิษย์ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอะไรหลายๆอย่างผมเชื่อเนี่ยถ้าเรื่องเนี้ยนะตื่นเต้นไปถึงหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อพัฒน์ท่านไม่มีอะไรหรอก นะหลวงพ่อพัฒน์ท่านไม่มีอะไรท่านเมตตา นะท่านเมตตาแล้วรถรถคันนี้ที่มาเป็นแบบเนี่ยท่านก็ไปท่านก็เมตตาเข้าไปนั่งนะ นะเข้าไปนั่งในรถนะเมตตานะครับ นะท่านดูดิฮะท่านเข้าไปนั่งในรถให้อะท่านเมตตาขนาดไหนอะ นะ คือภาพออกมาเนี่ยนะบางคนเนี่ยนะครับต้องดูที่นะดูที่ภูมินะภูมิคุ้มกันด้วยนะนะอย่างหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยท่านไปนั่งเนี่ยนะท่านเห็นไหมนะท่านไปนั่งในรถเนี่ยนะก็เป็นสิริมงคลกับรถเขาอ่ะเป็นสิริมงคลกับธุรกิจเขาอ่ะเขามีธุรกิจทางด้านเนี้ยนะถ้าหลวงพ่อพัฒน์ท่านเมตตาท่านเข้าไปนั่งเข้าไปอะไรแล้วก็บันทึกภาพเป็นที่ระลึกนะครับก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับท่านก็เมตตานั้นผมบอกว่าความเมตตาเนี่ย ก็จะจะทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันคลี่คลายลง นะเพราะความเมตตาของท่านก็ดูสิฮะนะด่ากันมากมายเรื่องเอาพระไปใส่แขวนคอสุนัขท่านออกมาทีเดียวก็เงียบอ่ะ นะท่านออกมาพูดก็เงียบ นะครับเพราะว่า นะท่านเมตตาน่ะเมื่อท่านทำไปแล้วนี่มันเคยมีนะนะผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยมันเคยมีแล้วแล้วมีมีดราม่าตลอดนะสมัยเมื่อก่อนก็มีดราม่าอย่างเนี้ย เรื่องของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเพราะว่าการจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์ท่านเมตตาให้หมดใครจะสร้างอะไรอะไรแต่แบบเนี่ยผมบอกนะ แบบวัตถุมงคลเนี่ยมันหนีกันไม่ออกแล้วทุกวันเนี้ย ชื่อรุ่นก็หนีกันไม่ออกเหรียญก็หนีกันไม่ออกแบบก็หนีกันไม่ออกแล้วก็สร้างเป็นพันนะไม่ใช่เป็นร้อยนะต้องบอกว่าเป็นพันนะนั้นเวลาที่แบบหนีกันไม่ออกเนี่ยพอเวลาแบบซ้ำกันไอ้คนนี้กำลังนะกำลังสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะไอ้คนนี้กำลังทำแบบนะกำลังจะปั๊มกำลังจะอะไรแต่ไอ้คนอื่นเนี่ย มันมาเอาชื่อไปเอานะชื่อคล้ายๆแบบคล้ายๆแล้วไปเปิดจองนะคือแล้วก็ไปว่ากันนะไปโจมตีกันด่ากันนะหลวงพ่อพัฒน์ต้องออกมาพูดอ่ะ นะบอกว่าฉันอนุญาตหมดนะ นะอนุญาตหมดนั้นอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปอะไรกัน นะอะไรมาก็อนุญาตไป นะก็ขึ้นอยู่กับท่านแหละครับนะขึ้นอยู่กับนักสะสม นะว่าชื่อก็บางทีก็หนีกันไม่ออกนะชื่อก็คล้ายๆกันนะเหรียญแบบก็คล้ายๆกัน นั้นก็อยู่ที่ว่า นะใครสามารถที่จะนะประชาสัมพันธ์ได้ ได้โดนหรือได้ถึงกว่ากันเท่านั้นเองนะครับนะ อย่างนั้น นะ